สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ Money PS นะครับ เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มาทำการสอนวิธีต่างๆนะครับ แล้วก็แค่จะมาบอกนะครับว่าในของตัวแอป GoDaily นี้นะครับในตอนนี้นะครับในของทาง Play Store เขาได้เอาออกไปอีกแล้วนะครับ ส่วนวิธีในการโหลดในของตัวแอปนี้เนาะใครที่ อยากโหลดนะครับ ก็คือสามารถกดลิงก์จากใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เราทำการดาวน์โหลดเนาะแล้วก็ติดตั้งเลยนะครับ ก็ไปดูได้นะในการโหลดนี้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปวิธีในการ โหลดเอาไว้ให้ละ ก็สามารถไปหาดูในช่องได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาทำการถอนเงินด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าอ่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเนาะ ก็ตอนนี้เรามาในของ GoDaily นะครับ ก็ถือว่ามันไม่มีแล้วนะครับในของตัวแอปนี้นะครับ มันถูกเอาออกไปแล้วนะ แต่ว่าสามารถทำการดาวน์โหลดได้นะครับ โดยการกดลิงก์จากใต้คลิปของผมเลยนะ แล้วก็ดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ส่วนการสมัครแนะนำว่าให้เราทำการผูกเบอร์เป็นของ True Money Wallet เพื่อทำการถอนเงินถึงจะไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเงินอีก หนึ่งพัน บาทดูนะครับว่า มันยังจ่ายกันอยู่ไหมเนาะ ก็ทำการกดไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ ช่วงนี้ผมไม่เคยมาอัปเดตเท่าไหร่นะครับ อัปเดต เกี่ยวกับการหาเงินฟรีเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้อาการดีขึ้นยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วก็วิธีในการหาเงินในของแอปใหม่ๆนะ ในตอนนี้หรือว่าช่วงนี้แอปใหม่ก็ถือว่ามาเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคผมก็จะทำการถอน หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ เข้าในของ True Money Wallet นะ ก็ไปดูคลิปวิธีในการถอนได้นะครับ ก็ทำการแลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอนะฮะ ประวัติการแลกนะครับ ก็มาดูกันได้นะฮะ ตอนนี้ผมถอนไปแล้ว หนึ่งพัน บาทนะครับ ประวัติการแลกก็สามารถดูได้นะครับ ตอนนี้ผมเหลือเหรียญอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านเหรียญนะ ก็จะประมาณ หนึ่งพัน ละ โอเค ถอนปุ๊บได้ปักนะครับ เขาแจ้งเตือนเอาไว้แล้วนะครับว่าถอนเงินสำเร็จแล้วนะครับ ก็ได้รับเงินมาละ ตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูในของ True Money Wallet กันดีกว่าเนาะ ก็เข้ามาในของ True Money Wallet นะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับ ก็ถือว่าเข้าแล้วนะครับ ผมถอนในของวันที่ สิบเอ็ด นะครับก็ ถอนเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกานะ ก็ถือว่าโอ้โหยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ ก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับ ถอนปุ๊บได้ปักเลย หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ไวมากนะครับ ในของตัวแอปนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะ แต่ว่าในของทาง Play Store เขาเอาออกไปแล้ว แต่ว่ายังโหลดแอปได้ตามปกตินะครับ แค่กดลิงก์ใต้คลิปของผมนะฮะ ก็โหลดได้เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ส่วนการทำงานในของตัวแอปนี้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็แค่ ทำตามที่เขาบอกเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ทำการดูวิดีโอ ดู YouTube หรือว่าดูโฆษณาต่างๆนะครับ แล้วก็มีให้เราเล่นเกมด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีให้เราเล่นเกมด้วยนะครับ คือตรงเหรียญนี้เล่นเกมแล้วก็ได้รับเหรียญเอาไปแลกเงินได้นะครับ แล้วก็เมนูพวกนี้คืออ่านข่าวต่างๆ ก็ได้รับเหรียญ สามารถเชิญเพื่อนได้เหมือนกันนะครับ โดยการกดจากตรงนี้เมนูตรงนี้นะครับ แล้วก็กดจากตรงนี้เชิญเพื่อนได้เหมือนกัน หรือจะมาเชิญเพื่อนตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนการใส่รหัสแนะนำนะครับ มันจะมีในของภารกิจมือใหม่ไว้อยู่ตรงนี้ มันจะมีช่องในการใส่รหัสอ้างอิงของเพื่อน ถ้าเราใส่เราก็จะได้ ห้าหมื่น คะแนนเอาไปแลกเงินได้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ ในของวันนี้ก็มาทำการถอน ส่วนใครนะครับที่ทำการดาวน์โหลดในของตัวแอปนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปให้ทุกคนดูคลิปวิธีในการดาวน์โหลดนะครับ ก็เข้ามาที่ช่อง YouTube ของผมนะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ช่อง YouTube ของผมนะ แล้วก็มาหาในของตัวคลิปนี้นะครับ นี่นะ ให้เรามาหาคลิปนี้นะครับ นี่ โหลดแอปนะครับ Day อ่า GoDaily ไม่ได้นะครับใน Play Store นะครับ ก็ให้เราทำการกดไปดูคลิปวิธีในการดาวน์โหลดได้นะครับเนาะสำหรับใครที่มายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย ซึ่งจริงๆอ่ะในการโหลดแอปมันโหลดไม่ยากหรอก ก็แค่เราทำการกดลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปแค่นั้น แล้วก็มันจะขึ้นมาให้เราทำการดาวน์โหลด ก็ทำการดาวน์โหลดเลย และผมขอชี้แจงนะครับว่าในของระบบ iOS จะไม่สามารถทำการดาวน์โหลดแอป นี้ได้นะครับ โหลดได้เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะ iOS โหลดไม่ได้นะครับ เนาะประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเดี๋ยวไว้เจอในการคลิปหน้าแล้วก็รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money พี เอฟ ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยอัปเดตวิดีโอเท่าไหร่ ยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ ไว้หายดีเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป แอปใหม่ๆ หาเงินใหม่ๆ มาลงนะครับ บ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้าครับ